หลักๆของหลักสูตรนี้ก็คือเป็นการบริหารงานแบบ Lean ซึ่งแน่นอนก็คือคำว่า Lean นี่ก็คือเป็นเรื่องของการที่กำจัดสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดคุณค่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราดูจากในองค์กรเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดคุณค่าเนี่ยมีหลายประเด็นเลยตั้งแต่เรื่องของการรอคอยบ้างการจัดเก็บหรืออะไรที่ไม่มีประโยชน์เลยนะคะในเรื่องของการบริหารงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถตัดกิจกรรมเหล่านี้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่มีความจำเป็นออกได้นะคะถ้าเผื่อเราสามารถทำได้องค์กรของเราก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
Lean นี่เป็นระบบใหม่นะคะ ระบบที่ใช้ในการบริหารจัดการองค์กรนะคะ ทีนี้องค์กรที่อยู่เนี่ยเป็นองค์กรเล็กๆ อยู่กันอย่างพี่น้อง ทีนี้การจะทำ Lean เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะสำหรับความคิดของดิฉันนะคะ แต่ว่าก็มาเจอท่านอาจารย์เนี่ยท่านก็ทำเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่าย
ผมมองว่าหลักสูตรลีนนะครับ เป็นหลักสูตรที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับทั้งการทำงานในองค์กรแล้วก็ไปใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับซึ่งจริงๆตัวที่จุดประกายอยากให้มาลงสมัครโรงเรียนคอร์สนี้นะครับเนื่องจากว่ามีนักศึกษาปริญญาโทนะครับสนใจที่อยากจะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการนำระบบลีนเข้ามาการจัดการบริหารระบบบริการสุขภาพนะครับซึ่งผมมาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์จึงเป็นที่มาที่อยากจะมาเรียนรู้นะครับนำความรู้ตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ทั้งการบริหารจัดการองค์กรแล้วก็การจัดการเรียนการสอนด้วยครับ
แนวคิดที่ได้รับนะครับก็เป็นเทคนิค วิธีการนะครับที่ เรียกได้ว่าไม่ได้เคยได้รับมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่ต้องนำไปใช้นะครับในเรื่องของการ ลดกระบวนการทำงานนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเพิ่ม รายได้แล้วก็ลดต้นทุนครับ
หลักสูตรนี้นะคะก็เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือว่าหัวหน้างานหัวหน้าฝ่ายก็ได้นะคะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความสนใจที่ต้องการจะมาปรับปรุงหรือว่าพัฒนาตัวองค์กรนะคะมีความคล่องตัวมากขึ้นซึ่งแน่นอนสำหรับการที่จะมีความคล่องตัวได้มันจะต้องผ่านเรื่องของการ Lean ทุกกระบวนการก่อนซึ่งแน่นอนก็คือการจะทำ Lean ได้มันต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในแทบทุกฝ่ายงานนะคะก็มาร่วมมือกันนะคะซึ่งตัวหลักสูตรนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่คิดจะมีการบริหารจัดการซึ่งแน่นอนตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการปรับปรุง process improvement นั่นเองค่ะหรือว่าปรับปรุงกระบวนการค่ะ